สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูน Among Us นะครับ เป็น Among Us ในแบบของ ไทยๆ เป็น Among Us พระอภัยมณีนะครับ อันดับแรกนะครับ วาดโค้งๆ แล้วก็เป็นขา ไม่ต้องพิธีรีตองมากเนาะกับตรงขา ต่อมา วาดตรงแว่นตา วาด กระเป๋าข้างหลัง ป๊อบ เราก็ได้ Among Us ในแบบพื้นฐานแล้วนะ ต่อมามีอะไร ชุดของ พระอภัยมณี ปั๊บ ปั๊บ ต่อมา วาดตรงนี้เป็นเข็มขัด ปั๊บ นี่ เข็มขัดกลมๆเนาะ ต่อมานะครับ เราก็วาดใส่ตรงนี้ไปเป็น จุงกระเบน แล้วก็วาดตรงนี้ให้ป่องๆหน่อย เพราะว่ามันคือจุงกระเบน ปั๊บ นี่ ต่อมา เอารองเท้าด้วยไหม ถ้ามีรองเท้าเนาะ เราก็จะวาดให้มัน แหลมๆนะครับ ใครไม่วาดรองเท้าก็ได้นะ วาดรองเท้าให้มันแหลมๆ คราวนี้เอาให้มันดูมีความสูงสักนิดนึงเนาะ เราก็จะใส่ เป็น ที่เกล้าผมนะครับ มีใส่เพชรด้วย ปึ๊บ แล้วก็เป็นผม เป็นมวยผมขึ้นไป ปึ๊บ นี่ <coughs> คราวนี้พระอภัยมณีจะต้องถือปี่นะ เป่าปี่ด้วย เราจะวาดปี่ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ ปี่นะ ไม่ใช่บ้องกัญชานะ ยิ่งเพิ่งปลดล็อกมาด้วย ปึ๊บ ปี่ก็จะเป็น ลักษณะโค้งๆ คล้ายๆแจกัน ต่อมาเราจะมาวาดมือของ Among Us ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ นี่เราวาดแบบนี้ไปก่อน แล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง มือมันจะเป็นมือที่ ไม่ติดตัวเนาะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Among Us พระอภัยมณี ต่อมาเดี๋ยวเรามาตัดเส้นกันดีกว่า ใช้ปากกานะครับ ปากกาที่หัวใหญ่ๆหน่อยเลยเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัดเส้น ตัดเส้น อันดับแรกเดี๋ยวขอตัดเส้นตรงนี้ก่อน ตรงส่วนของมือนะครับ เพราะว่า มันจะทับ ส่วนของปี่ ทำให้ ถ้าเราตัดเส้น ตรงอื่นก่อนนะครับ มันจะ บางทีมันจะมีเส้นมาขัดขวางการวาดของเรา ต่อมาเราก็วาดปี่นะครับ ตัดเส้นในส่วนของปี่ ปี่ตรงนี้มีลิ้นด้วย <coughs> เสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะ ต่อมา วาดตรงส่วนของแว่นอวกาศ ปึ๊บ นี่ ต่อมานะครับ วาดโค้งๆขึ้นข้างบน ปึ๊บ ปึ๊บ เอาถึงแค่นี้ก็พอนะ แล้วเราก็ใส่ ตรงนี้เป็นส่วนของคอเสื้อ นี่ ตามด้วย เข็มขัด เข็มขัดเราจะเป็นเข็มขัดที่มีลายดอกไม้นะครับ เราก็ใส่กลีบดอกไม้เข้าไปเลย ปึ๊บ ลากเส้นเข็มขัดมา ฟอบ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  ลากเส้นเข็มขัดมาใส่ ฟอบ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  นี่ คราวนี้จูงกระเบน ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจูงกระเบน นะครับ จูงกระเบน ปึ๊บ ต่อมาก็เป็นขา ซึ่งในที่นี้เรา วาดรองเท้าให้ด้วย ทำไมรองเท้าต้องแหลมๆก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเราดู ละครจักรจักรวงวงเนาะ พวกคนที่เป็นเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ ก็จะ ใส่รองเท้าแหลมๆแบบนี้แหละ อ้าว ต่อมาก็ ส่วนของ ผมบนหัวเป็นผมจุก ฟุบ แล้วก็ตามด้วย ทำไมพระอภัยมณีต้องมีตรงนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไร เพราะ Among Us มันต้องมีใช่ไหม เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ Among Us ที่เป็นพระอภัยมณี ใครชอบก็ เอาไปวาดส่งครูได้นะครับ กับ ช่วง วันสุนทรภู่เนาะ ใกล้จะถึงแล้วนะ ไม่รู้ว่า มาสอนวาดทันหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็ มาดูกัน หรือใครอยากจะแนะนำให้วาดเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ